โอเคครับ มาต่อข้อ 5 ข้อ 6 นะครับเป็นทฤษฎีอันนี้เดี๋ยวรวบเลยแล้วกันนะครับสำหรับข้อ 5 กับข้อ 6 นะ ก็คือในการเคลื่อนที่ simple harmonic ของวัตถุใดๆนะครับ ความเร่งของวัตถุมีเฟสนำหน้าความเร็วเท่าไหร่ตอบเลยครับ ตอบ 2 จะอันนี้คือจากการจำได้เลยเนอะคือตอนที่เราเรียนนะครับ เราน่าจะจำได้เนอะว่าเราก็ต้องศึกษาใช่ไหมครับ ว่ากราฟของ S V A อะไรมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ อันนี้ผมเขียนแบบเร็วๆเนอะสมมติผมให้กราฟ S เป็นฟังก์ชัน sin ก่อนสมมติเป็น sin ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับฟังก์ชัน sin ใช่ไหมฮะส่วน v ก็เป็นไงครับ พอ diff sin ได้ cos ใช่ไหม diff sin ก็ cos ก็จะเป็น รูปนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องลากเส้น <laughs> เฟสเดียวกันหน่อยเดี๋ยวงงนะฮะ เดี๋ยวมันไม่สอดคล้องกัน โอเคนะครับ แล้วก็ของ A ก็เป็นไงครับ พอ v ตรงนี้ก็คือ diff sin ได้ cos นะครับ diff cos ต่อไปคือได้แหละครับ ได้ลบ sin ใช่ไหม โอเค แบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ได้ลบ sin โอเค ก็คือก็จะเหมือนกับการกระจัดแต่ว่าก็กลับด้านกันนะกราฟมันก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ ซึ่งเราก็มีเทคนิคจริงๆก็เป็นเทคนิคของทั้งช่องนี้เองนะครับ คือใครที่ พิจารณาเรื่องกราฟนำกราฟตามได้ง่ายกว่าผมก็ใช้วิธีนั้นได้นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้ตอนนั้นคือเราบอกว่าถ้าเราเทียบ2กราฟกันแล้ว แล้วเราบอกว่าเราปิดกราฟไหนกราฟนั้นเป็นกราฟตาม ปิดกราฟไหนกราฟนั้นเป็นกราฟตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราปิดกราฟ S คือเราจะเห็นว่าส่วนของ S กับ V เนี้ยจะเหมือนกันก็คือตอนที่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไฮไลท์ดูนะ สมมติเนี่ยตรงเนี้ย นะครับก็จะเหมือนกับกราฟ V ตรงนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดสมมติเราเอามือไปปิดกราฟ S ตรงนี้ไปสัก 90 องศา นะครับ ก็คือปิดไป 90 องศา ก็แปลว่ากราฟ S นั้นตามกราฟ V อยู่ 90 องศา หรือถ้าจะพูดใหม่ให้มันสวยๆ ก็คือเราบอกว่าอะไรครับกราฟ V นำ S 90 องศานั่นเอง แล้วเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับกับ A ก็จะกลายเป็นว่า A นำ V 90 องศาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะบอกว่า อ่ะงั้นเอาก็คือนี่เลยนี่ไง <laughs> นะครับ A นำ V อยู่ 90 องศาในตามที่โจทย์ต้องการคือตอบข้อ 2 คือถ้าเกิดใครจำได้ก็คือ SVA อย่างเงี้ยนะครับเราก็บอกว่า S ตาม V 90นะ V ตาม A 90 เหมือนกัน โอเคไหมครับ แล้วถ้าเกิด S ตาม A เท่าไหร่ S ตาม A ก็คือตามไป 180 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ รวดเร็ว เอานี้พอดีพอดีจากการจำได้เลยละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูข้ออื่นต่อเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันก็เหมือนที่ เข้าใจพื้นฐานมานะครับ โอเค มาดูข้อ 6 ต่อเลยแล้วกันนะ ออกแรง F นะครับ ก็ทำต่อมวล M ที่ปลายลวดสปริงนะครับ แขวนไว้ในแนวดิ่งดังรูปนะครับ ปล่อยให้มีการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับมวลเป็นเท่าใด คืออย่างนี้ฮะ เวลาเราเจอกราฟแบบเราจะโจทย์ประมาณนี้เนอะ อาจต้องอิงคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าเรากำลังพอดกราฟอะไรยังไงกันอยู่นะครับ อันดับที่1นะครับ เราต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับมวลก่อน ซึ่งอันนี้เราคุยกันแล้วเนอะนะครับเพิ่งข้อเมื่อกี้เลยด้วยซ้ำใช่ไหมเราบอกว่าเราอาจจะเคยจำได้ใช่ไหมครับว่ามวลติดสปริงนะครับ มวล m ติดสปริง k พิสูจน์มาโอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m หรืออะไรนะคาบเท่ากับ2 pi square root m ส่วน k เนี่ยนะครับสูตรนี้มันมาจากอะไรนะ มันก็มาจากการพิสูจน์ในแนวราบแบบนี้เราก็เจอมาในข้อที่ 4 เมื่อสักครู่นี้เองใช่ไหมว่าถ้าเกิดเรามาห้อยแนวดิ่งอย่างนี้คาบหรือโอเมก้ายังได้เหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมเนอะอันนี้ทวนอีกทีหนึ่งนะครับสรุปก็คือเราก็จะได้ความสัมพันธ์ของคาบกับมวลนะครับอยู่ในสมการนี้ใช่ไหมครับก็คือ2 pi square root m ส่วน k ทีนี้เนี่ยเวลาเราบอกว่าอ้าวแล้วเวลามันมาพอเป็นกราฟมันจะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเราแอบมาดูปุ๊บเราก็จะพบว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเราก็ให้ปริมาณในกราฟ y คือ ในกราฟในแกน y ก็คือคาบ ปริมาณในแกน x ก็คือมวลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาดูในสมการเราก็จะพบว่านะครับถ้าเกิดเราแทนตรงนี้นะครับว่า t ตรงนี้เหมือน y ใช่ไหมและ m ตัวนี้เหมือน x นะครับแล้วค่าคงที่ทั้งหมดเนี่ยสมมติเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นค่าคงที่อะไรไปเลยนะ หรือว่าดึงหายไปเลยนะเราดูแค่ความสัมพันธ์ระหว่าง t กับ m ก็จะกลายเป็นว่าอะไรนะ t มันแปร ตาม root m เนอะใช่ไหมครับหรือเราก็จะพูดว่าเป็นอะไรครับ y แปรตาม square root x โอเคไหมเมื่อมันเป็น square root x แบบนี้นะครับไม่งามเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็จะพบว่าถ้าเกิดเราทำให้มันง่ายขึ้นนะครับเรากำลังสองสองฝั่งมันก็จะเป็นอะไรครับ y กำลังสองแปรตาม x งั้นความสัมพันธ์ของตรงนี้เป็นความสัมพันธ์อะไรเอ่ย y กำลังสองกับ x เป็นกราฟพาราโบลาแน่ๆถูกไหม ถูกไหมครับแต่ว่าพาราโบลาแหละพาราโบลาตะแคง ขวาหรือซ้ายจำได้ไหมเอ่ย <laughs> ตอนเรียนจำได้ไหมนะครับแต่ทวนนิดนึงแล้วกันนะเราแอบมาทวนคณิตศาสตร์กันนิดนึงนะฮะพาราโบลานะครับพาราโบลาเราบอกว่าเรามีสมการที่เราเขียนในรูปทั่วไปได้นะครับอยู่2แบบก็คือเป็น y เท่ากับ x กำลัง2หรือ y กำลัง2เท่ากับ x ได้ถูกไหมก็คือมันจะมีไม่แกนใดแกนหนึ่งกำลัง2ถูกไหมครับมันต่างจากไฮเปอร์โบลาหรือให้มันต่างจากวงรีหรืออะไรอันนั้นไม่พูดถึงนะเราพูดถึงพาราโบลาตรงนี้เนี่ย นะครับมันจะมีตัวหนึ่งหลักหนึ่งเป็นกำลังสองนะครับถ้า y เท่ากับ x กำลังสองแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นกราฟที่เป็นพาราโบลาหงายนะครับการหงายคว่ำดูยังไงก็คือดูสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองถ้ามาติดลบก็แปลว่ามันเป็นแบบคว่ำใช่ไหมตะแคงซ้ายตะแคงขวาจำได้ไหมเอ่ยนะครับถ้าตะแคงขวาก็คือเป็นแบบ ก็คือ x กับที่เป็น y กำลังสองที่เป็นบวก ถูกไหมแล้วก็ถ้าเกิดหน้า y กำลังสองเป็นลบนะครับก็ตะแคงซ้ายแบบนี้ใช่ไหมซึ่งในเคสนี้นะครับเราเป็น y กำลังสอง แปรตาม x ก็คือเป็นแบบนี้ถูกไหมครับแต่เนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากมันเป็น square root เนื่องจากเป็น square root แปลว่าอะไรครับแปลว่า ไม่มีโอกาสที่จะได้ค่า y ติดลบ ถูกไหมครับ คือ y พูดผิดต้องบอกว่าถ้า y ติดลบมันก็จะต้องได้ค่าที่เป็นบวก x ตรงนี้เฉยๆ ใช่ไหมฮะหรือเรามองอย่างนึงก็คือถ้า y ติดลบก็ได้ค่า x อยู่ดีแต่ ในกรณีนี้นะครับเราน่าจะไม่ได้เห็นค่าเวลาที่ติดลบใช่ไหมครับใช่ไหมคงเป็นไปไม่ได้ดังนั้นกราฟที่มันควรจะเป็นก็คือคอควายจบ <laughs> พูดเป็นเรื่องไหนคือตอบข้อ3นะครับเพราะว่ามันคือพาราโบลาเองนะครับแต่ว่าเป็นพาราโบลาแบบไหนใช่ไหมคือเป็นพาราโบลาแบบคอควาย นะส่วนขอไข่งองูเลิกคิดไปได้เลยเพราะมันเป็นเส้นตรงนะครับสมการมันไม่ได้เป็นกำลังหนึ่งทั้งคู่อย่างเงี้ยเลิกคุยกันไม่ใช่เส้นตรงแน่ๆส่วนข้อกอไก่นี่รูปอะไรครับอันนี้นะครับก็คือเขาอาจจะเรียกอย่างนึงก็คือเป็นไฮเปอร์โบลามุมฉากเนาะ อันนี้อาจจะไม่ได้เรียนกันชัดเจนมากนะครับสมการจะอยู่ในรูปลักษณะคือ k เท่ากับ yx นะครับคือเอา y กับ x คูณกันเนอะมันก็จะเป็นรูปนี้นะครับซึ่ง ก็คือเป็นปริมาณที่แปรผันกันคือคู่นี้คูณกันจะได้ค่าคงที่ค่าหนึ่งเสมอ นะครับก็ถ้า y เยอะนะครับ x ต้องน้อยงั้นสังเกตนะครับ y เยอะ x น้อยกราฟมันเลยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิด x เยอะ y ก็ต้องน้อยๆนะครับเพื่อที่คูณกันแล้วจะได้ค่าคงที่1ค่าเท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่กอไก่ก็โอเคอาจจะไม่ได้เรียนชัดๆมากในภาคตัดกรวยนะครับในคณิตเพิ่มเติมนะครับไม่ได้เรียนหนักมากแต่ว่าไฮเปอร์โบลาต่างๆที่เป็นปกติที่มันเป็นรูปแบบนี้ก็ยังเรียนตามปกติเนอะ นะครับอันนี้ก็เรื่องของไฮเปอร์โบลานะครับไม่เกี่ยวกันอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อ 6 มีประยุกต์ความรู้คณิตศาสตร์นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าจริงๆนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเพิ่มเติมให้นิดนึงละกันอันนี้นึกขึ้นได้ว่าบางทีถ้าสมมุติ ในเชิงของฟิสิกส์เนี่ยอันนี้นอกเรื่องนะครับอันนี้ถ้าน้อง เข้าใจแล้วก็ปิดคลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากฟังต่อก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าคือในฟิสิกส์หรือในการทำวิจัยหรืออะไรเงี้ยนะครับอันนี้บอกเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าในหลายๆครั้งนะครับเรามักจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้กราฟมันเป็นกราฟเส้นตรงคือสมมติเราอยากจะพอตกราฟ2แกนเนี่ย ให้มันเป็นเส้นตรงให้ได้แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เส้นตรงแบบนี้วิธีการนั่นก็คือว่าเราก็พอตดื้อๆอย่างนี้เลยเพราะอย่างเช่นว่าเราอยากได้ว่าคาบมันแปรตาม root m อย่างนี้ใช่ไหม เวลาเราพอตเราก็พอตให้มันเป็นคาบกับ root m ไปเลยครับ ทันไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราพอตระหว่างคาบกับ root m ปุ๊บใช่ไหมครับคือเราเก็บสมมติเราเก็บข้อมูลปกติมาเนี่ยโอเคเราเก็บคาบเราเก็บมวลมาเราบอกว่าเราทดสอบมามวล1กิโลกรัมได้คาบ2วิมวล2กิโลกรัมได้คาบ3วิอันนี้สมมุตินะครับมวล3กิโลกรัมได้คาบ5วิอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ เราเก็บผลการทดลองมาแต่พอเรามาพอตกราฟเราบอกว่าเฮ้ยเราจำได้นี่ว่าคาบแบบ มวลมันถ้ามันอยากให้มันเป็นเส้นตรงเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเส้นตรงเราก็พอตคาบกับ root มวลเราก็อาจจะต้องหา root มวลมาก่อนนะครับเช่นว่า root 1คือเท่าไหร่ root 2 root 3ว่ากันไปตรงนี้นะครับแล้วก็มาพอตตรงนี้เทียบกับคาบนะครับมันก็จะได้ความสัมพันธ์ที่เป็นเส้นตรงได้เพราะว่า เนื่องจากว่าฟิสิกส์จริงๆเนี่ยความสัมพันธ์ของคาบ กับมวลเนี่ยมันเป็น square root กันแต่ว่าถ้าเกิดเรามา plot t กับ root มวลในเนี้ยเราจะได้กราฟที่เป็นเส้นตรงได้เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็พยายามปรับแกนหรือปรับอะไรเงี้ยไม่ให้พอตธรรมดานะคือไม่ได้พอตให้มันเป็นเส้นโค้งเพราะว่าบางทีเนี่ยความสัมพันธ์มันเป็นความโค้งปุ๊บเราจะทำนายยาก เนี่ย คือที่มาของมันคือเราจะต้องทำไงก็ได้ให้มันเหมือนเราจะโมเดลมันได้อะนะครับเป็นตัวทดลองเป็นโมเดลเพื่อที่จะแทนการทำนายหรืออะไรในอนาคตได้เป็นที่มานะครับในการสร้างโมเดล อะไรใดๆก็ตามเนอะอันนี้แถมให้เผื่อใครสนใจนะครับที่แบบ อยากไป ลึกๆ หรืออยากไปแบบวิทยาศาสตร์จ๋าๆทำวิจัยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ลองพิจารณาข้อความเมื่อสักครู่นี้ดูละกันนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อ 6 คือฟิสิกส์มันไม่ได้แค่แก้โจทย์อย่างเดียวนะบางทีเราไปศึกษาอะไรใหม่ๆ มันก็ ต้องหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นของตัวแปรในธรรมชาติอะไรเงี้ยนะก็ ว่ากันไปละกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 2 ข้อนี้นะครับข้อ 5 ข้อ 6